ไป
ตอนนี้ สัญญาณ หางเครื่องดังขึ้นแล้วนะคะ อีกสักครู่ บั้งไฟ10 ล้าน ซึ่งเป็นบั้งในพิธีปิดของประเพณี บั้งไฟตำบลบัวโคก ก็จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้พี่น้องชาวตำบลบัวโคกและนักท่องเที่ยวทุกท่านได้ชื่นชม ความยิ่งใหญ่ความอลังการ
เป็นบั้งไฟของเมืองนะครับของเมืองของพวกเราได้ จุด ปิดบุญประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลบัวโคกบั้งไฟ10 ล้าน หางเครื่องค่อนข้างจะเยอะนะครับ ครับระวัง ข้างบนด้วยนะครับ เอาเลย ขอใช้ภาษาอีสานก็แล้วกันนะครับให้มันสะใจ
บั้งไฟใหญ่ต้องหางเครื่องก็ต้องเยอะนะคะ
ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานพี่น้องชุมชน อบต.โบโคทุกชุมชน ร่วมกับทีมงานค่ายบั้งไฟล้านเทพเวลา เป็นบั้งไฟ10 ล้าน ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆขอให้ทีมงานจงโชคดี5 4 3 2 1 ไป
ล้านได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ขอเสียงพี่น้องจากตำบลบัวโคกเข้าเลยค่ะ
ของพี่น้อง